Feedback คือดีมาก
ยอด X อะค่ะ ยอดทวิต1 ล้านกว่าแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ EP แรกเลย ลงมาจากช่องแล้วแบบ เฮ้ย นี่แฟนคลับพวกเราหรือเปล่า แฟนคลับก็เลยทำโปรเจกต์ให้ว่าใช่ พวกเราอะคือแฟนคลับแล้วก็ร้องห่มร้องไห้กันไปค่ะ
คือน้ำตาแบบมีความสุขมากๆ คือไม่น่าเชื่อหลิงแบบไม่เคยคิดภาพออกมาได้เลย เขาเขียนว่าแบบ always by your side แล้วนี่เป็น keyword ที่ทำให้แบบหลิงแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่
เพียงแค่ซีรีส์ใจซ่อนรัก The Secret of Us เริ่มออนแอร์ก็ได้กระแสตอบรับดีตั้งแต่ EP แรก ด้วยมียอดวิวทวิตเกินล้าน จนมีเสียงชื่นชมสองนักแสดงสาวหลิงหลิงคอง และออมกรณ์นภัสว่าทำถึงแสดงดี ดังแพ็คคู่กันช่วงข้ามคืน แถมเพลงประกอบซีรีส์ฮิตแบบแพ็คคู่อีกด้วยล่าสุดออมหลิงหลิงควงคู่มาร่วมงาน VYX Eve and Boy Time to Bloom Up Your Brightness ณ ร้าน Eve and Boy สยามสแควร์วัน บอกว่าดีใจและรู้สึกหายเหนื่อย ไม่คิดว่าแฟนๆ จะมาต้อนรับมากมาย เหมือนครั้งจัดแฟนมีตที่ทำเอาน้ำตาไหล เพราะไม่คิดว่าจะมากันแน่นตึกมาลีนนท์ ถามว่าจากนี้รับมือกับกระแสโด่งดังไว้อย่างไร สองสาวบอกว่าขอเป็นตัวของตัวเองที่เคยเป็นนี่แหละ ขอให้แฟนๆ ติดตามซีรีส์ไปเรื่อยๆ รับรองว่าทุก EP มีดราม่าน้ำตาซึม เตรียมทิชชู่และยาดมไว้ด้วยเลย
แฟนๆ ก็ต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ห้างแตกเหมือนเด
เหมือนิเดิมค่ะ
ม เสียงกรี๊ดก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอค่ะ
feedback เหรอคะ feedback คือดีมาก
feedback ดีมากแล้วก็
ตั้งแต่ EP 1เลย
ใช่คือมียอด X อะค่ะ ยอดทวิต ประมาณ1 ล้านกว่าแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ EP แรกเลย แล้วก็ นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ก็จะมีแบบแบ่งเป็นสองทีมแล้วมีทีมพี่หมอกับทีมน้องแม่พี่หมอกับแม่น้องเอิญอย่างเงี้ยก็ตลกดีค่ะไปอ่านแฟนๆเขาเถียงกันอะไรเงี้ย
อ่าหายเหนื่อยไหมใช่ไหมหายเหนื่อยค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายทำเราก็เร่งรีบเหมือนกันค่ะค่อนข้างที่จะแข่งกับเวลา แล้วก็เราแบบทุ่มเทให้กับบททั้งนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงาน ทุกๆคนก็ทุ่มเทให้กับกองนี้ใจซ่อนรักค่ะ เพราะฉะนั้นแบบพอเห็นแฟนๆเขาชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ช่วยกันแบบ ดูเยอะขนาดนี้ก็หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ EP 1จบไปแล้ว เอ๊ะจบไปแล้ว ซึ่งมันก็ได้เห็นแบบ ครั้งแรกของพวกเราเยอะมากแล้ว EP 2ก็จะเริ่มใหม่ที
ใช่เป็นการเริ่มใหม่ของน้องเอิญที่จะแบบเดินหน้าในการง้อพี่หมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
แล้วก็ เราก็โดนปฏิเสธมาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ก็ต้องดูกันต่อค่ะว่าพี่อ๋อจะใจอ่อนเมื่อไหร่ค่ะจำได้ว่าหนูก็ดราม่าทุก EP นะคะ ไม่มี EP ไหนที่ไม่ต้องเตรียมทิชชู่เลยค่ะ ก็เตรียมไว้ก็ดีค่ะยาดมอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ไม่เสียหาย
เออ อืดูสายตาพวกเราไว้ดีๆนะ สำหรับหลิงก็ยังเป็นหลิงเหมือนเดิมค่ะ ใช่ก็ยังแบบเป็นตัวของตัวเอง
ก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดเป็นในแบบที่พวกเราสบายแล้วก็คนอื่นสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราว่าเราเป็นตัวเองกันมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูในทวิตดูใน
อื ม
X อะไรอย่างงี้ก็จะรู้ว่าพวกเราเหมือนเดิมตั้งใจทำงานเหมือนเดิมวินัยทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม มีอย่าง ใช่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือหลิงต้องเต้นเยอะขึ้น ตอนนี้เต้นเก่งขึ้นแล้ว
ใช่ ตอนนี้พี่หลิงหลิงเต้นเก่งขึ้นแล้วเพราะว่าเราโดนจับถ่ายเต้นตลอดนะคะเอ้ยอย่าลืมไป่เต้นกันด้วย
อันนี้ ใช ใช่อย่ามา
อย่ามาเล่นกับระบบ challenge ค่ะ
เล่น ระบบ
ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราที่ขับร้องโดยพวกเราเอง รวมถึงเพลงของหลิงหลิงคอง
สุดท้ายฉันก็เจ็บ
ใช
เหมาะกับทุก
่
EP เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตามดูทุก
ใช่
EP นะคะประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ แฟนคลับอะเนาะ
คือก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบชื่นชมผลงานเราด้วยอะไรแค่คิดว่าดีใจมากที่เราทำผลงานออกมาแล้วแฟนๆชื่นชอบแล้วก็ติดตามค่ะใช่ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคอย support พวกเราเสมอเลย
ใช่น่ารักน่ารักมากค่ะ
ขอย้อนไป moment fan meet ครั้งแรกของ
เป็นยังไง
มีน้ำต้องน้ำตา
คือมันจะมีโปรเจกต์ที่แฟนคลับเราพวกเราทำให้ค่ะ
ใช
คือมันจะมีอยู่ครั้งห่นึ่งที่พี่หลิงหลิงอะถามว่าลงมาจากช่องแล้วแบบเฮ้ยนี่แฟนคลับพวกเราหรือเปล่า
อ่า
เราก็ใช่จริงๆด้วยเลยอะคือตอนนั้นไม่คิดว่าคนจะมามารีนนท์เยอะขนาดนั้น แฟนคลับก็เลยทำโปรเจกต์ให้ว่าใช่พวกเราอะคือแฟนคลับของออมหลิงออมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องห่มร้องไห้กันไปค่ะตอนนั้น
จริงๆคือจริงๆคือน้ำตาแบบมีความสุขมากๆที่แบบ แฟนๆทำให้เราได้ขนาดนี้คือไม่น่าเชื่อหลิงแบบไม่เคยคิดภาพออกมาได้เลยจนกระทั่งเขาแบบทำออกมาแล้วยืนยันว่าเขาเขียนว่าแบบ always by your side แล้วนี่เป็น keyword ที่ทำให้แบบหลิงแบบกั้นน้ำตาไม่อยู่ซึ่งหลิงเป็นคนที่แบบ
ร้องอะเออแบบเขาไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะพี่หลิง
ขี้อาย ไม่ร้อง ไม่ค่อยแสดงให้ คือไม่ค่อยมีคนเห็นแบบว่าน้ำตาไหลนอกจากว่าเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบกั้นไม่อยู่เหมือนกันก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ทำ moment ดีๆให้กับพวกเราดีใจ
ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจ จริงๆคือตั้งใจว่าแบบมอบความสุขให้กับแฟนๆที่ติดตามผลงานเรานี่คือเป้าหมายของหลิงออม First Meet เลยที่ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on
ใช่ให้ทุกคนได้รู้จักเราก่อนที่แบบซีรีส์จะ
ใช่
on อะไรอย่างงี้
อืม
ตอนนี้ซีรีส์ on แล้วกระแสก็ปังอยู่ต้องมี fan meet หลักรอบไหมคะ
ต้องขึ้นอยู่กับ
ผู้ใหญ
พี่ดิว่เลยผู้ใหญ่ทางช่องเลยค่ะส่วนเราก็ตั้งใจทำงาน
ใช่ได้รับหน้าที่อะไรมาแล้วก็ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปแบบจัดแฟนมีตต่างประเทศ
มีวางไว้ไหม
จริงก็ต้องถามมันต้องถามพี่ผู้ใหญ่อะ
แต่ว่าคาดหวังว่ามีเพราะว่า แฟนมิตครั้งแรกอะค่ะแล้วก็มีแฟนๆขึ้นมาบนเวทีพูดคุยกับเราก็จะมีแบบที่เขาตั้งใจบินมาจากต่างประเทศเราก็อยากไปหาเขาบ้างก็อ้อนผู้ใหญ่ก่อน ขอไปแฟนมิตต่างประเทศนะคะ ขอไปจีนบ้างฮ่องกงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ขอไปหาแฟนๆต่างประเทศได้ไหมคะ
ใช่อยากไปจีนฮ่องกงค่ะ ส่วนน้องออมนะคะ
น้องออมพี่หลิงไปไหนก็ไปด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่า หมายถึงเราไม่เอาจริงๆเราก็ไม่เคยจินตนาการถึงจุดนี้เหมือนกันแล้วพออยู่เราก็ได้แต่แบบเออตั้งเป้าไปด้วยกันแล้วก็แบบอ่ะพี่หลิงเป็นยังไงออมก็ไปด้วยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย